ก็เลยเกบผู้แวเมื่อพัติก็กระเดนเนาะเตุเนียปกกุเกล้าใสเฮี่อวมือโตเนาะมือโตขามีเวลาเลยมือโตถอดโซนาะเอาวัตถุดิบกูมีลาเจนดกว่าระนะเตอร์ขันเนาะกแกะแวถอโซเนาะล้วตัวโซปีว่าโรลปีอะไรดกเตอรนาะแล้กะ้ามือโตคีวันนี้กูแหวนเมื่อโกจ้อมืสวาจ้อเนาะมัวมือก็มูไม่ว่ากูอรถดีผองชุดรถหรือตาพอเชิญเนาะก็ว่าอีตาเชิมว่อีตาก็มู่เนาะ เดิมบ้านวัีนาะกกาเติมมือตูคนแลเนาตอรานเนาะกมากัวหมค้าตึล่ากูกู้เนาะบกวเรลออถอโซลาปัเปิลเปริหันปเวตละเนมูลาสกอเนาะเดงบ้าคือขวอตละปเวลอยกูกู้เจลนาคือขวตตละทอบอกอนเนะบ้าคือขวัตกว้กู้สาลากู้อนาะ dəbəbasa wala uoʧe no komyunə bəba khupha to bəjəla bə khupha to to no e na goə muke no la dora gə la væ nə wa thɔsə ga no dora gə ran ti a thɔ ko lə bə væ lo ne a ba go lə no a bo ria skɔ nə mu li jə no bə gla ko pa lə khɯ no pa si go gə thɔ pa la khɯ də jə phɔ no เลาปะทอโซลเราคึเลยนาะปังขึ้นเลยเราขอหาดูแลกรคาขึ้นเนาะดูนาทอโซลเรบวแวะก็ววลดูเราหลับล้อนะว่ามาเราเมืเอวาจ้อเนาะมาเราเมื่อวาจ้อเนาะแล้วปผมาปะแล้วนี่ยมาเราหลับลอนะเมื่อวันในี่เนาะตาขามาเรามุอีกมูอเนาะมันตะละอเวลาเฮ็นะมาเรามุออะว่าเลยกะจ้ารเราเนาะตาข่าตลโอมื่อบุบัดมาเราพี่บ้านพี่บ้านเนาะ ว ah so um, so really the. ่ามาลอยอีจาก็มูนะว่ารดีก็มูนะเออฮเกออตาเชกมูนะอีตาเชกมูเนี่ยหมมตเวียผานดงมันตลอดตาเชืดีกวาเลกจะลองมาลอเปมาลอยเปแลรวพอเาได้วิเคลเนาะค่คืออลไรบางคนกรางปะกอบแล้วเราคุยขวาคุยควายอบางกราส่เนาะไม่วันออสาว่าอาเชอาเฮฮบางกนเนี่ยเนาะ របោះសាបានហូលីរបោះសាអាវិលីមេវ៉តរប្លលលលតាដបុណមិនតឡលកមឆាវរ៉ាដេពេណកមឡលកឆាផអ៊ូរបងរៗពេណដវិលីនធារកែញញញោលបាឡូបាឡូម៉ាអាបានវត្ថុឌីបដោអូសាគមញោលេឡតាតែគេមិនតឡបុសាឡេកទេតោដេពេណអញញញោលអតកលកេណមយានោតាប់លីផដោតាប់ទុផដោកលាដេណ